ท่านผู้ชมเคยมีรายการเด็กในดวงใจหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่ารายการเด็กเหล่านี้ก็มีแฝงทั้งเนื้อหาความรู้แล้วก็ข้อคิดคติแฝงสอนใจใช่ไหมล่ะ แต่มันจะมีอยู่ รายการเด็กบางรายการที่แบบว่าสร้างมาเพื่อว่า เอาความน่ากลัวเสียส่วนมากนั่นแหละนะ แล้วก็ถ้าถามว่าความน่ากลัวในบางอันมันมีไหม มันมีเป็นบางเรื่องครับผม และแน่นอนว่าของต่างประเทศมันก็เยอะด้วย และวันนี้ผมจะมา ทำเรื่องราวของ Candle Cove ครับผม แล้วก็แน่นอนว่าเพื่อนๆอาจจะไม่เคยดูรายการนี้เลยก็ได้ครับผม แล้วก็หลายคนอาจจะรู้ว่ามันคืออะไรอยู่แล้ว และบางคนที่ที่มาใหม่ก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรใช่ไหมล่ะ โอเค เพื่อให้เป็นการพล่ามเสียเวลา เราไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม มีกระทู้ เว็บหนึ่ง ซึ่ง เป็นบอร์ดเกี่ยวกับละครทีวีรายการโชว์ มีกระทู้หนึ่งที่มีเจ้าของ ชื่อที่ไม่อาจบอกได้ ได้ออกมาบอกว่ามีใครจำเรื่อง Candle Cove ได้บ้าง มีใครในบอร์ดนี้จำทีวีโชว์สำหรับเด็กเรื่องนี้ได้บ้างหรือเปล่า มันมีชื่อว่า Candle Cove ผมจำได้ว่าผมเคยดูมันตอนประมาณอายุ หกถึงเจ็ด ขวบนี่แหละ แต่ตอนนั้นผมหาข้อมูลเกี่ยวกับมันไม่ค่อยจะเจอในเน็ตเลย แต่ผมจำช่วงเวลาที่มันออกอากาศได้ประมาณช่วงปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า นี่แหละ ช่วงนั้นผมอาศัยอยู่ที่ ไอรอนทรอน แล้วก็จำไม่ได้ว่ามันอยู่ช่องไหน จำได้ว่ามันออกอากาศในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กเท่าไหร่ในช่วงสักสี่โมงเย็นมั้ง และมีคนตอบกลับมามาว่า ใช่ เราเองก็คุ้นๆเรื่องนี้เหมือนกันนะ ประมาณปี สองพันสิบห้า ที่เราอายุได้เก้าขวบ Candle Cove เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโจรสลัดหรือเปล่านะ จำโจรสลัดที่ชื่อว่า Marionette ที่มีปากกว้างมากๆที่คุยกับเด็กผู้หญิงอีกคนได้ แล้วก็มีคนตอบอีกอีกอย่างเป็นเสียงเดียวกันว่าใช่เลย ผมตอนนั้นผมไม่ได้บ้าไปคนเดียวแน่ ผมจำกลุ่มโจรสลัดเพอร์ซี่ได้ ผมกลัวตัวละครนั้นทุกทีที่มันปรากฏตัวมากเลย มันดูเหมือนว่าตัวละครของมันนั้นถูกสร้างขึ้นมาชิ้นส่วนต่างๆของตุ๊กตาเอามาประกอบรวมกัน มันดูไม่ลงทุนเอาซะเลย ส่วนใหญ่มักจะมักง่ายกัน หัวของมันน่าจะเอามาจากหัวตุ๊กตาที่ทำจากกระเบื้อง มันดูเก่าเกินไปสำหรับส่วนตัวของมัน แต่ผมจำไม่ได้ว่าใช้อยู่ช่องไหนเนี่ยสิ แล้วก็ไม่ได้อยากจะคิดให้มันปวดหัวมากเสียด้วย แล้วก็ ก็มีคนมาพูดต่ออีกว่า ขอโทษที่มาขุดกระทู้นี้ใหม่ แต่ฉันมั่นใจดีเลยว่าผู้คนกำลังพูดถึงโชว์เรื่องอะไรกัน ฉันจำได้ดีเลยว่า Candle Cove เคยออกอากาศไม่นานระหว่างปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ตอนนั้นฉันเพิ่งอายุ สิบสอง ปีและเคยดูมันอยู่ สองสาม ครั้งกับพี่ชายของฉัน มันอยู่ช่องที่ ห้าสิบแปด เรื่องช่องอ่ะช่างมันดีกว่า แม่ของฉันจะให้ฉันเปลี่ยนมาดูที่ช่องนี้หลังจากที่ท่านดูข่าวเสร็จ มารำลึกกันก่อนว่าฉันจำอะไรเกี่ยวกับโชว์แบบนี้ได้มั่ง เรื่องราวของ Candle Cove นั้นเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่จินตนาการว่าตัวเองได้เป็นเพื่อนกับโจรสลัด และโจรสลัดนั้นชื่อว่า Laughing Stock และกลุ่มโจรสลัดเพอร์ซี่ ซึ่งเป็นโจรสลัดที่ไม่ค่อยจะดีหรือแย่สักเท่าไหร่ เพราะว่าเขามักจะกลัวอะไรง่ายๆ แต่ก็มีเพลงใส่แก้หูบรรเลงอย่างต่อเนื่อง ฉันจำชื่อเด็กผู้หญิงคนนั้นไม่ได้แล้ว จำได้ลางๆว่าชื่อเจนิสเจดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ฉันว่าน่าจะเจนิสนั่นแหละนะ และตอนนี้ฉันมีความทรงจำกับโชว์นี้ได้ย้อนกลับมาหา และตอนที่คุณได้พูดเรื่อง Laughing Stock แล้วก็ช่อง ห้าสิบแปด จำเรือลำนั้นได้เป็นอย่างดี ซึ่งมันเป็นเรือหน้าไม้ที่ยิ้มตลอดเวลา ปากของมันก็กว้างยาวจนถึงใต้น้ำ ทำให้มันดูเหมือนว่ากินน้ำตลอดเวลา และเสียงของมันก็ดูปวดหัวขัดๆ แล้วก็เสียงหัวเราะของมันด้วย แล้วผมก็จำเรื่องนึงได้แม่นตอนที่โชว์เริ่มดูยุ่งเหยิงเมื่อผู้สร้างของโชว์นี้ได้เปลี่ยนตัวละครทุกตัวที่สร้างจากไม้พลาสติก อาจเป็นตุ๊กตาโฟมที่หัวมันจะพูดได้ และมีคนตอบกลับมาอีกว่า โอ้ จำได้แล้ว จำช่วงนั้นได้หรือเปล่า แบบแบบว่าจะต้องเข้าไปข้างในนั้นน่ะนะ แล้วก็มีคนตอบกลับมาอีกว่า ผมเสียวสันหลังวาบเลยจะอ่านประโยคนั้น ใช่แล้ว ผมจำได้ มันเป็นประโยคที่เรือมักจะบอกกับเพอร์ซี่ เมื่อตอนที่มีสถานที่ที่น่ากลัวแล้วเขาต้องเข้าไปสำรวจ อย่างเช่นพวกถ้ำหรือห้องมืดๆที่มีสมบัติซ่อนอยู่ในนั้น ก็จะซูมไปที่ใบหน้าของ Laughing Stock ก่อนจะพูดพูดว่าแกจะต้องเข้าไปในนั้น และตามันจะกลิ้งเกาะไปมา แล้วก็ปากที่โดนบังคับโดยเชือกสลิง ช่างไร้การลงทุนสิ้นดีนะ <laughs> แล้วพวกคุณจำตัวร้ายเรื่องได้หรือเปล่า ที่หน้าของเขามีหนวดที่ใช้มือถือเอา แล้วก็ฟันที่สูงและมีแหลมคมมาก แล้วก็มีคนตอบกลับมาอีกว่า ผมมั่นใจเลยว่าตัวร้ายต้องเป็นโจรสลัดเพอร์ซี่ซะเองแน่ๆ ตอนนั้นผมอายุห้าขวบตอนที่โชว์เรื่องนี้ฉายอยู่มั้งนะ มันยังคงทำให้ผมฝันร้ายมาจนถึงทุกวันนี้ และมีคนตอบกลับมาอีกว่านั่นไม่ใช่ตัวร้ายของเรื่อง ไอ้ตุ๊กตามีหนวดนั้นเป็นคู่หูของตัวร้ายหลักในเรื่องต่างหาก มันชื่อ Horace Horrible เขามีผ้าปิดตาข้างหนึ่งพร้อมกับหนวดเหมือนกัน ผมจำได้ว่าเขาคงมีตาข้างเดียวหละมั้ง ซึ่งตัวร้ายหลักจริงๆของเรื่องนั้นก็คือมาริออนเนตฉายาจอมถลกหนัง ฉันไม่อยากเชื่อจริงๆเลยว่ามันเคยมีโชว์เรื่องนี้ฉายอยู่ และฉันก็เคยดูมันด้วยในตอนเด็กเมื่อตอนนั้น แล้วก็มีคนตอบมาอีกว่า ตายละจอมถลกหนังนั่นอย่างรายการเด็กที่เราเคยดูด้วยเหรอเนี่ยผมนี่ไม่กล้าหันไปมองจอทีวีเลยตอนที่มันปรากฏตัวออกมา มันจะโผล่ออกมาจากไหนก็ไม่รู้โดยมีเชือกบังคับอยู่ เป็นโครงกระดูกสกปรกที่ใส่หมวกทรงสูงสีน้ำตาลแล้วก็ผ้าคลุม แล้วก็ดวงตาของมันทำมาจากแก้วก็ดูใหญ่ไปสำหรับกะโหลกของมันไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ มีคนตอบกลับมาอีกว่า แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าหมวกหัวแล้วก็ผ้าคลุมของพวกเขานั้นถูกถักขึ้นมาจากอะไรกันแน่ ไม่ใช่ว่ามาจากผิวหนังของเด็กๆหรอกใช่ไหม แล้วก็มีคนตอบกลับมาอีกว่า แล้วก็ว่างั้นนะ จะได้ว่าปากของมันไม่ได้เปิดและปิดเหมือนปากปกตินั่นแหละ ขากรรไกรของมันขยับหลัง หลังมาหน้าจำประโยคนึงที่เด็กผู้หญิงพูดได้ ทำไมปากโจรสลัดถึงขยับอย่างนั้นล่ะ จอมถลกหนังก็ตอบโดยไม่ได้มองมาที่เธอแต่หันมามองที่กล้องว่า อ๋อ จะได้เคี้ยวหนังของพวกแกได้ง่ายๆยังไงล่ะ และมีคนตอบกลับมาอีกว่า ผมโล่งใจขึ้นมากเมื่อมีคนอื่นจำโชว์สุดสยองเรื่องนั้นได้ ผมยังคงมีความทรงจำที่โหดร้ายกว่านั้นได้ดีอีก ฝันร้ายที่ผมเคยมีหลังจากที่เพลงปิดของเรื่องนั้นจบลง ทีวีก็ฉายภาพดาวจากนั้นทุกตัวละครในเรื่องก็มารวมกัน แต่กล้องก็ตัดภาพไปยังหน้าของตัวละครแต่ละตัว พวกเขาทำเพียงแค่กรีดร้อง และมาริออเนตกับคู่ของมันก็ชักกระตุกไปมา แล้วก็กรีดร้องตลอดเวลา เด็กผู้หญิงในเรื่องก็ทำได้เพียงร้องไห้และโหยหวนโดยที่ไม่มีใครสามารถช่วยเธอได้ ผมมักจะตื่นทุกทีเมื่อฝันถึงมัน เพราะยังเคยฉี่รดที่นอนเพราะมันอีกแล้วด้วย หลายคนก็ตอบมา อีกว่า ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเพียงความฝันนะ แต่ก็จำตอนนั้นได้เหมือนกันนะ แต่ก็มีอีกฝั่งหนึ่งตอบกลับมาว่า ไม่ไม่เป็นไปไม่ได้หรอก ในตอนนั้นมันไม่ได้มีบทหรืออะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ผมหมายถึงตอนนั้นมีเพียงตัวละครทุกตัวที่ยืนอยู่กับที่แล้วก็ร้องไห้กรีดร้องตลอดตอนโชว์นั้น และมีคนตอบมาอีก ว่า ผมอาจจะถูกรื้อฟื้นความจำเพราะว่าคุณพูดถึงมันเนี่ยแหละให้ผมสาบานต่อพระเจ้าได้เลยว่าผมต้องจำสิ่งที่คุณพูดถึงนั้นได้อย่างดี ตัวละครทุกตัวเอาแต่กรีดร้องอ่ะนะ และมีคนตอบกลับมาเพิ่มเติม โอ้ แล้วก็เด็กผู้หญิงที่ชื่อเจนิสล่ะ ฉันจำตอนที่ตัวของเธอสั่นได้ แล้วก็จอถลกหนังที่กรีดร้องผ่านไฟของมันที่กระทบกันตลอดเวลา ปากของมันเอียงเกินไปจนฉันคิดว่ามันจะหลุดออกจากกะโหลกของมันซะและฉันปิดทีวีทันทีและนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายของฉันที่จะได้ดูโชว์นั้น ฉันเลยวิ่งไปบอกพี่ชายแล้วเราทั้งคู่ก็ไม่มีความกล้าพอที่จะกลับไปดูโชว์นั้นอีกเลย และมีคนตอบกลับมาอีกว่า อ๋อ เราได้ไปเยี่ยมแม่ใน วันที่ดูแลผู้สูงอายุ เราได้ถามท่านว่าตอนที่เราเด็กๆในช่วงปีสองพันสิบห้าตอนอายุแปดหรือเก้าขวบว่าท่านจำรายการโชว์เด็กเรื่องนึงได้ไหม มีที่มีชื่อว่า Candle Cove อะถ้าว่าท่านแปลกใจที่เรายังคงจำโชว์เรื่องนั้นได้ แล้วเราก็ถามท่านว่า ทำไมอะแล้วท่านก็ตอบกลับมาว่าเพราะแม่คิดว่ามันแปลกนะดิแต่ที่ลูกพูดว่าเดี๋ยวจะไปดูเรื่อง Candle Cove แล้วนะแม่ จากนั้นลูกก็ปรับทีวีให้มันเป็นจอซ่า ลูกก็จ้องทีวีอย่างนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงได้ ลูกก็คงจะสนุกกับการ์ตูนโจรสลัดจินตนาการของลูกมากมายเลยสินะ อ้าวจบแล้วเหรอเนี่ย ไม่คิดว่าข้อมูลมันจะสั้นขนาดเนี้ย แต่ก็นะ ถือว่าก็จบไปแล้ว